สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Nantida Theanaram กับหน่วย ร่างกายของฉันค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องเกี่ยวกับร่างกายของเราว่ามีอวัยวะใดบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิต และดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหาร อากาศ และน้ำ ร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก ซึ่งอวัยวะต่างๆทำหน้าที่ต่างกัน แต่สอดคล้องประสานสัมพันธ์กัน เพื่อช่วยให้ดำรงชีวิตเป็นไปอย่างปกติ วันนี้คุณครูนันจะพาเด็กๆ ไปดูอวัยวะ ที่เรารู้จักและมองเห็นนั่นก็คืออวัยวะภายนอก ไปดูกันเลยค่ะ ศีรษะหรือหัว เป็นส่วนที่อยู่บนสุดของร่างกาย ภายในศีรษะจะมีสมองที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกาย ด้านหน้าของศีรษะประกอบไปด้วย ผม คิ้ว ตา จมูก ปาก และคาง ด้านข้างจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ของหู หัวหรือศีรษะ ภาษาอังกฤษคือ head หัว head หัว ผม จริงๆแล้ว หน้าที่หลักของเส้นผม ก็คือมีไว้ปกป้องหนังศีรษะ ไม่ให้เสียความร้อนมากเกินไป ไม่ใช่เพียงเพราะเรื่องความสวยความงาม แต่กระนั้นก็ตาม ในสายตาของคนเรา ส่วนใหญ่ความสวยงามคงเป็นหน้าที่หลักของเส้นผมอย่างปฏิเสธไม่ได้ เพราะผมช่วยให้เรามีรูปทรงใบหน้าที่ดี ผมภาษาอังกฤษคือ hair ผม hair ผม ปากเป็นอวัยวะส่วนแรกของระบบย่อยอาหารภายในประกอบด้วย ลิ้น ฟัน และต่อมน้ำลาย เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไป ริมฝีปากและลิ้นจะทำหน้าที่ส่งอาหารให้ฟันบดเคี้ยว และลิ้นยังทำหน้าที่รับรสชาติอาหาร และคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลาย เพื่อให้อาหารอ่อนนุ่ม กลืนสะดวก นอกจากนี้ในน้ำลายยังมีน้ำย่อยช่วยย่อยอาหารจำพวกแป้งให้เป็นน้ำตาลด้วย ปากภาษาอังกฤษ mouth ปาก mouth ปาก ฟัน ภาษาอังกฤษ teeth ฟัน teeth ฟัน ริมฝีปาก ภาษาอังกฤษ lip ริมฝีปาก lip ริมฝีปาก จมูก เป็นอวัยวะที่ใช้สำหรับทำหน้าที่หายใจ รับกลิ่น และช่วยป้องกันสิ่งสกปรกหรือฝุ่นละอองต่างๆ ลงไปในปอด และยังมีส่วนสำคัญในการออกเสียงด้วย จมูก ภาษาอังกฤษ nose จมูก nose จมูก หู ทำหน้าที่สองอย่างคือ ได้ยิน และทรงตัว ซึ่งหน้าที่ทั้งสองอย่างนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์ หู ภาษาอังกฤษคือ ear หู ear หู ตา เป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่รับแสง หรือมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรา ตา ภาษาอังกฤษคือ eye ตา eye ตา คิ้ว มีหน้าที่สำคัญอยู่ 3 อย่าง คือ 1. คิ้ว ป้องกันไม่ให้น้ำจากหน้าผากโดนดวงตา น้ำจะเจอกับคิ้วก่อน แล้วเบี่ยงออกไปทางกรอบหน้าแทน 2. คิ้วทำให้เราจำหน้าคนได้ มีคนเคยทดลองว่าถ้าไม่มีคิ้ว จะทำให้เราจำหน้าคนได้ยากขึ้น 3. คิ้วช่วยแสดงอารมณ์ ทั้งขมวดและยักคิ้ว เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆโกรธ อย่าขมวดคิ้วนะคะ คิ้ว ภาษาอังกฤษคือ eyebrow คิ้ว eyebrow คิ้ว คอ ทำหน้าที่รับน้ำหนักของศีรษะ และปกป้องเส้นประสาท ซึ่งนำข้อมูลรับความรู้สึกและสั่งการจากสมอง ลงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย นอกจากนี้ คอยังมีความยืดหยุ่น ซึ่งทำให้สามารถหมุนและงอได้หลายทิศทาง คอ ภาษาอังกฤษคือ neck คอ neck คอ ไหล่เป็นโครงสร้างที่มีความยืดหยุ่น เพื่อให้แขนและมือ สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมาก และยังมีความแข็งแรงมาก เพื่อใช้ในการออกแรงยกของ ดึง และดัน หัวไหล่ ภาษาอังกฤษคือ shoulder หัวไหล่ shoulder หัวไหล่ ข้อศอก หน้าที่ของข้อศอกคือยืดและงอแขน จับและเอื้อมหาวัตถุ ข้อศอก ภาษาอังกฤษคือ elbow ข้อศอก elbow ข้อศอก มือ คืออวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย อยู่ต่อจากแขน ใช้จับ หยิบ สิ่งของต่างๆ มือ ภาษาอังกฤษเรียกว่า hand มือ hand มือ นิ้วมือ ภาษาอังกฤษเรียกว่า finger นิ้วมือ finger นิ้วมือ แขน เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของมนุษย์ อยู่ระหว่างไหล่ ข้อศอก และข้อมือ ใช้ในการเคลื่อนที่
ฮะ
แขน ภาษาอังกฤษคือ arm แขน arm แขน ขา ทำหน้าที่ในการยืน การเดิน การกระโดด การเตะ และหน้าที่อื่น ๆ ที่คล้ายคลึงกัน ขานับเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของน้ำหนักมนุษย์ ขา ภาษาอังกฤษ เรียกว่า leg ขา leg ขา นิ้วเท้าและเท้า เป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของร่างกาย มีสองข้าง มีนิ้วเท้าข้างละ 5 นิ้ว เท้าช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้สะดวก และสามารถเคลื่อนไหวไปยังที่ต่างๆได้ และทำให้ร่างกายของเรายืนได้ เท้า ภาษาอังกฤษเรียกว่า foot เท้า foot เท้า นิ้วเท้า ภาษาอังกฤษเรียกว่า toe นิ้วเท้า toe นิ้วเท้า หัวเข่า ทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักตัวตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเดิน ยืน นั่ง หรือทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ล้วนส่งผลกระทบต่อเข่าได้ หัวเข่า ภาษาอังกฤษเรียกว่า knee หัวเข่า knee หัวเข่า หลัง มีหน้าที่ในการพยุง และรับน้ำหนักของร่างกาย การเคลื่อนไหว และการป้องกันอวัยวะภายใน เมื่อเรายืน กล้ามเนื้อหลังจะทำหน้าที่รองรับน้ำหนักส่วนบนของร่างกาย หลัง ภาษาอังกฤษคือ back หลัง back หลัง เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ